3 2 1สวัสดีท่านผู้ชมเลย
ต้องเล่นเนี่ย เอา
อ้าวกูเป็นรถไฟเอง
เปิดตัว เอาพัก
โอ้ยสัตว์
กูเป็นคนพัก เฮ้ยไอ้เอาเฮ้ยกูติดเลย
เข้าไป
ไอ้น้องไปละ ไป
ไป Let's go เบรก
เฮ้ยมึงต้องเปิดตัวเฮ้ยมึงเบรกหาพวก
เบรก เอาอะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงอะ อ้าวโอ้โกล็อบบี้เฮีย
เอาใหม่เลย
มากูเป็น
เมื่อกี้
เอามึงออกมากูจะเป็นเอง
ไม่ออก
กูเองกูไถเอง
ไม่บอกแล้วกูจะเลย
โอ้ยสัตว์ ไถดิเอ้า อีเหี้ยนี่เป็นลมแดด
ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้
เอา อ้าวเนี่ย
มันจะด้วยไอ้เหี้ย แอบ กิ๊ก ไปดิ ไปดิเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ ย
จะออกเลย เออไป เฮ้ยเย่เย่เย่เจนเจน
เฮ้ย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 
เฮ้ย
นิกเกอร์
เหี้ยโดนแบนเอาไปลงเอาช็อตนี้ไปลงโดนแบนอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เบรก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 
เฮ้ ย
โอ้โห
เหี้ย
มึงเบรกเลยดิ เฮ้ยเบรกที่อะไรขัด
อะไรกูจะเป็นโตเกียวดรีฟไอสัตว์
เฮ้ยไม่ได้คอนเทนต์เว้ยเบรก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  เดี๋ยวมึงเบรกดิตรงไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไร
ไปเลยไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเบรกอยู่เบรกดูไปเลยไปเลย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว รอก่อนรอก่อน
รอหินก่อนรอหินก่อน
ไปเลยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไฟแดงไฟแดงไฟแดง เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไฟแดงให้ไป
มึงเดินไปเลยนะเว้ยเพราะว่าตอนนี้กูจะตกแล้วนะเฮ้ย
โอ้ I wanna if you
เอา เฮ้ยเห็นเข้าไป
โดนขวานผ่าซากไอ้เหี้ย I wanna if you know how they live in Tokyo.
อุ้ยอุ้ยเบรกอุ้ย
If you see me then you mean it then you know you have to go fast and furious.ดิบ
เฮ้ย เฮ้ย ไปไปเขียวไป
ดิบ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 เอ้า
เฮ้ย
กูหมุนติ้วกูหมุนติ้ว
เฮ้ยล้อมันพัง เฮ้ย
มันให้ spin อะไรอ่ะ เฮ้ยฟรีเหรอ
ฟรีเหรอเนี่ย
spin ฟรี
เผื่อกูได้จำ
คืออะไรวะ ยูได้อะไรอ่ะ
กูได้ฟรีโพอ้อ ซุปเปอร์เบรกไอ้เหี้ย ปะ
super brake ไอ้สัส
ซุปเปอร์เบรก
super brake
คือกินไปยาวเลย
I wanna if you know how daily in Tokyo. If you see me then you mean it then you know you have to go fast and furious. Dip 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 fast and furious. Dip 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 dip. I wanna if you know.
เออ เฮ้ยไปเหรอไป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 
นี่ไปได้ มึงเบรกหาเฮียเลยอ่ะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวได้ดูเอ้ยเฉย
ไอ้เฮียขวานผ่าซาก
เออไปไปไปเออไปเลยเฮ้ยไอ้เชี่ยเชี่ย เออ
พยายามเบรกดี อะไรอ่ะ
มันจะทำไมเหรอมึงก็จะทำไมลองไปดู
เดดไม อะไรให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
แค่นี้
ไม่ใช่เหรอมึง
มีแค่นี้อ่ะ
เดี๋ยวทำไมมึงกดทิ้งนี่จะทำไมดิ
<laughs>